ช็อตการเมืองไทยเดือนกรกฎาคมจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีความร้อนแรงทางการเมืองและมีสัญญาณที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญค่ะ เนื่องจากในเดือนนี้นะคะจะเป็นการเริ่มนัดสืบพยานในคดีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะแม้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะดูเหมือนว่าคลี่คลายลงไปในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่อาจไว้วางใจได้โฟกัสการเมืองไทยจึงกลับมาที่สถานการณ์การปรับคณะรัฐมนตรีอีกครั้งค่ะโดยมีเสียงจากคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพูดถึงการปรับคณะรัฐมนตรีและการยึดโควต้ากระทรวงมหาดไทยคืนจากพรรคภูมิใจไทยว่าเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นไม่มีอะไรต้องตกลงกันแล้วโดยทวงสัญญาว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ไปขอเข้าร่วมรัฐบาลแต่มาตามคำเชิญของพรรคเพื่อไทยจำได้หรือไม่วันที่ไปกินช็อกมิ้นท์เราก็ไปพรรคเพื่อไทยเชิญมาเกือบจะออกจากตึกไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะถูกปิดล้อมจากผู้ชุมนุมกดดันน่าดูเหมือนกันกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวต่อสู้ทำงานตอบสนองนายกมาแล้วสองคนจากสัญญาณของคุณอนุทินเนี่ยทำให้คุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชตีความว่าคุณอนุทินเนี่ยมีความมั่นใจมากว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่างเป็นของพรรคภูมิใจไทยเน้นย้ำว่าได้พูดคุยกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีผู้มีอำนาจสูงสุดในการปรับคณะรัฐมนตรีหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงคุณทักษิณชินวัตรผู้ที่ออกมาเปิดประเด็นกระทรวงมหาดไทยคุณเทพไทยยังมองว่าการที่คุณอนุทินล้ำเลิกบุญคุณตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วและมั่นใจว่าไม่สามารถยึดคืนกระทรวงมหาดไทยได้น่าจะมาจากการได้รับสัญญาณจากหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ยืนข้างพรรคภูมิใจไทยและจะเป็นเงื่อนไขเดียวที่ทำให้คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยยินยอมผ่อนตามอย่างไรก็ตาม Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนมองว่าการที่คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะยินยอมผ่อนตามอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลอำนาจทางการเมืองในห้วงเวลานั้นๆค่ะโดยเฉพาะในฝ่ายของคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยนั้นก็ขึ้นอยู่กับคดีความต่างๆด้วยนะคะ ว่ากันว่าแม้ฝ่ายของคุณทักษิณจะเตรียมรับมือสถานการณ์วันที่ สิบสาม มิถุนายนเอาไว้ค่ะเกี่ยวกับกรณีชั้น สิบสี่ ทั้งบวกทั้งลบและก็ร้ายที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ศาลไต่สวนแล้วชี้ว่าไม่มีมูลแล้วยกฟ้องในทางกลับกันค่ะหากมีมูลแล้วนำไปสู่การนับวันจำคุกใหม่ก็มีการเตรียมแผนรับมือเอาไว้เช่นเดียวกันค่ะแต่สิ่งที่กังวลนะคะก็คือกรณีคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นคดีใหม่นะคะแล้วก็มีนัดสืบพยานกันตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมค่ะที่หากผลคำพิพากษาออกมาเป็นลบมีโทษจำคุกเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโทษให้กับตัวคุณทักษิณค่ะ อาจส่งผลกระทบนะคะต่อการเจรจาต่อรองอำนาจต่างๆ รวมถึงการปรับคณะรัฐมนตรีด้วย ฉะนั้นจึงไม่แปลกค่ะที่จะมีการคาดการณ์กันว่าการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นอาจจะดึงระยะเวลาให้ช้าออกไปค่ะ เพื่อรอผลของคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในเดือนสิงหาคม หรืออาจช้ากว่านั้นในเดือนตุลาคมทีเดียวค่ะ